ค่ะเราลองมาดูตัวอย่างพร้อมๆกันนะคะ ตัวอย่างที่ใบเลือกมาก็คือ Unit 1 นะคะ เดี๋ยวเราลองไปดูที่ Unit 1A พร้อมๆกันนะคะ Unit 1A เนี่ยจะอยู่ในหนังสือเรียนหรือคู่มือครูหน้า 4-5 นะคะ ตัวอย่างที่ใบเลือกมาใน Unit 1A นะคะ ก็จะเป็นส่วนที่ได้ฝึกทักษะการอ่านและทักษะการฟังนะคะ หรือ reading and listening นะคะ ก็คือตัวอย่าง 3B ค่ะ คุณครูจะเห็นว่าตรงนี้เนี่ยจะมีส่วนที่เป็น audio ให้นักเรียนฟังนะคะ ยังไงลองกดเข้าไปพร้อมๆกันเลยนะคะ
Love your neighbor. I don't know about you, but the way I feel about my neighbors depends on the time of year and even the time of day. I'll tell you why.
ค่ะ คุณครูจะเห็นว่าข้อแรกนะคะ ข้อดีของ Interactive Software ก็คือ คุณครูไม่ต้องไปหยิบแผ่น Audio มาอีกหนึ่งแผ่นนะคะ แล้วก็มาเปิด ข้อดีคือมันรวมอยู่ในนี้เสร็จสรรพนะคะ อันดับแรกเลยคุณครูจะเห็นว่ามันจะมีให้นักเรียนทำแบบฝึกหัดด้วยนะคะ คุณครูก็สามารถที่จะคลิกทีละประโยคยาวๆ หรือทีละ paragraph แล้วให้นักเรียนลองทำ อย่างเช่นเบอร์1ต้องตอบว่าอะไรคะ ระหว่าง me you us หรือ them นะคะ เมื่อกี้ลองฟังไปเรียบร้อยแล้ว สมมุตินักเรียนบอกตอบ you ค่ะนะคะ คุณครูก็เฉลย ส่วนตัวนี้เหมือนกันถ้าฟังไปนะคะ
I am a keen gardener, but unfortunately, my next door neighbor has a large dog that loves digging.
คราวนี้ต้องตอบว่าอะไรคะ สมมุตินักเรียนตอบถูกว่า unfortunately นะคะ ก็ตามนี้นะคะ เพราะฉะนั้นนักเรียนก็จะได้ฝึกทั้งฟัง แล้วก็ฝึกทั้งอ่านด้วยค่ะ แล้วก็ตอบคำถามได้ด้วย